สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับอยู่ที่สะพานมอญสังขบุรีครับกาญจนบุรีนะครับวันนี้ครับน้ำเยอะมากๆเลยครับดูนะครับปกติพี่วุฒิมาครับน้ำจะลดลงไปต่ำๆครับสะพานมอญจะดูสูงชะลูดดูน่ากลัวนะครับแต่วันนี้ครับน้ำขึ้นเยอะครับน่าจะเดี๋ยวเราจะไปที่โบสถ์เก่าวังบาดาลนะครับสงสัยคงจะมิดโบสถ์หรือยังไงก็ไม่ทราบครับเดี๋ยวจะติดตามตอนต่อไปนะครับและนี่คือบรรยากาศครับภายในครับภายในแม่น้ำซองกะเลียครับที่สะพานมอญนะครับสะพานมอญยามนี้ยามเช้าครับผู้คนก็จะเดินข้ามไปฝั่งมอญครับฝั่งซ้ายมือนะครับเป็นฝั่งมอญข้ามไปใส่บาตรกันนะครับคนครับแต่งชุดมอญครับที่สีแดงสีชมพูนี่คือชุดมอญนะครับนั่นคือประชาชนครับชาวไทยนะครับมาเที่ยวครับนักท่องเที่ยวครับแล้วก็มาแต่งชุดมอญครับข้ามไปใส่บาตรกันนะครับวันนี้พี่วุฒิมาตอนเช้าครับลงเรือครับเดี๋ยวจะพาทุกคนครับไปเมืองบาดาลครับย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของพี่วุฒินะครับพี่วุฒิจะบอกประวัติแล้วก็รายละเอียดต่างๆไว้นะครับของวัดมอญวัดวังวิเวการามครับที่เดิมทีอยู่อยู่ณข้างในเนี่ยนะครับตอนตอนนี้น้ำท่วมแล้วนะครับเพราะว่าเขาเขาสร้างเป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์ครับขึ้นมาก็เลยทำให้ย่านนี้น้ำท่วมไปหมดเลยครับนี่คือบรรยากาศครับเราก็นั่งเรือนะครับนั่งเรือครับวันนี้น้ำมันเยอะมากๆเลยเขาบอกว่าถ้าไปสามวัดฮะสามวัดก็จะห้าร้อยบาทไปหนึ่งวัดก็สามร้อยบาทนะครับแต่ว่าสามวัดก็จะมีวัดวังวิเวการามครับวัดศรีสุวรรณครับแล้วอีกอย่างก็คือวัดสมเด็จนะครับแต่ว่าวัด ศรีสุวรรณตอนนี้จมน้ำมองไม่เห็นเลยครับเพราะว่าช่วงมาช่วงนี้น้ำเยอะมากๆเลยครับดูบรรยากาศครับทุกทีที่พี่วุฒิมานะครับสองฝั่งตลิ่งก็จะเห็นทุ่งหญ้าครับ เขียวขจีไปหมดเลยครับแต่มาวันนี้ครับน้ำท่วมหมดเลยครับน้ำท่วมยันตลิ่งนะครับ สิ่งที่เราเคยเห็นมีหญ้าหรือมีต้นต้นไม้ขึ้นตามริมตลิ่งครับจากตลิ่งลงมาลึกมากเลยครับตอนนี้ไม่มีเลยครับน้ำเยอะมากๆเลยครับมาช่วงนี้น้ำน้ำรู้สึกว่าจะเยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวคงจะไม่รู้ว่าจะเห็นโบสถ์วัดวังวิเวการามหรือเปล่านี่คือบรรยากาศครับขับเรือมาเรื่อยๆฮะเราก็มองวิวชิวๆว่าจะเห็นพระใหญ่ครับ พระใหญ่เขากำลังสร้างอยู่ยังรู้สึกยังสร้างไม่เสร็จเพราะเพราะมองเห็นนะเห็นยังมี ไม้ค้ำยันก่อสร้างเลยแล้วเราก็ผ่านมาฮะจะเห็นที่ไกลๆนั่นคือเจดีย์พุทธคยานะครับ เวลาเราไปวัดวังวิเวการามเราก็ไปเที่ยวเจดีย์พุทธคยานะครับไปเที่ยวพระใหญ่ครับจะมีจุดอยู่สามจุดครับข้างบนฝั่งมอญนะครับเนี่ยคือพระองค์ใหญ่มากๆเลยครับอยู่บนเขาแล้วครับขับรถไปถึงที่ที่วัดเลยครับเข้าไปทำบุญร่วมกันสร้างองค์พระใหญ่นะครับเขายังเปิด ให้ให้ทุกคนบริจาค เงินอยู่นะครับนี่คือเนี่ยสวยไหมครับยามเช้าเนี่ย พระอาทิตย์ส่องมาถูกกับเจดีย์พุทธคยามีแสงสะท้อนลงมา ลงมาสวยจริงๆเนี่ยแวบๆแวบๆเนี่ยสวยครับมามาตอนเช้าๆเย็นๆครับนั่งเรือชมวิวมาเรื่อยบรรยากาศครับฟินๆครับเรือก็วิ่งมาเรื่อยๆไม่อันตรายนะครับเรือเขาวิ่งมาเราก็มีคนว่ายน้ำไม่เป็นก็ใส่ชูชีพซะหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับขับชมวิวมาเรื่อยๆครับชมวิวมา สองฝั่งครับก็จะมีเรือนแพครับมีป่าโกงกางไม่ใช่โกงกางเนี่ยเพราะไม่ใช่น้ำทะเลครับมีป่าไม้แล้วกันเนาะสีเขียวเราเห็น สีเขียวอยู่ริมน้ำก็จะบอกจะพูดเป็นป่าโกงกางมันไม่ใช่ครับเป็นป่าไม้อยู่ริมนะเพราะว่าตอนนี้น้ำเยอะมากท่วมหมดเลยครับนี่ เห็นไหมถ้าคนกลับไปดูคลิปเก่าๆของพี่วุฒินะครับสองคลิปนะครับเราจะเห็นหอระฆังครับหอระฆังที่สูงประมาณห้าชั้นได้นะครับตึกประมาณสักห้าชั้นนะตอนนี้ครับน้ำท่วมนะครับท่วมมันมิดไปหมดเลยบริเวณแถวหอระฆังณจุดนี้นะครับก็จะมีเป็นเออเขาเรียกว่ากุฏิของหลวงพ่ออุตมะเก่าครับเราจะเห็นเป็นแถวแถวนะครับเป็นก่ออิฐ อิฐมอญนะครับแต่ตอนนี้จมมิดไปหมดเลยครับเห็นแต่นี่แหละ อันนี้คือล่าสุดนะครับเขาเปลี่ยนหลังคาหอระฆังใหม่ด้วยหอระฆังเป็นเมทัลชีทนะครับเดิมทีเป็นกระเบื้องแล้วข้างบนเจดีย์เขาก็สร้างขึ้นมาใหม่ครับถ้าทุกคนอยากดูบรรยากาศเก่าๆฮะว่าตรงนี้เวลาน้ำลงแล้วมันเป็นยังไงกลับไปดูคลิปเก่าของพี่วุฒินะครับเข้าไปในไอช่องของพี่วุฒิครับเข้าไปหาดูนะครับมีให้ลงดูอีกอีกสองสองอันนะครับเพราะว่า อีกอีกสอง อี พี อ่ะเพราะว่าพี่วุฒิมาในระยะทางมันมันห่างกันหลาย หลายเดือนอยู่เหมือนกันครับช่วงน้ำลดก็มีครับช่วงน้ำลดเราจะเดินเนี่ยแถวนี้มันจะเดินได้นะครับแถวเนี้ยเดินได้หมดเลยเนี่ยเดินขึ้นไปแล้วจะเดินเข้าไปในโบสถ์ครับก็จะเห็นผ่านประตูโบสถ์ไปถ่ายรูปเซลฟี่ด้านนี้จะมีหญ้าขึ้นเขียวขจีสวยงามครับนี่คือโบสถ์ครับโบสถ์ เกือบอย่างเนี้ยเหลือขอบอีกนิดเดียวนะปกติจะเห็นหน้าต่างเห็นประตูครับเดินเข้าไปข้างในไปกราบนมัสการองค์พระอยู่ข้างในนะครับแต่ตอนนี้น้ำท่วมมิดไปหมดแล้วครับช่วงนี้ครับเวลาน้ำแห้งตรงนี้เดินได้นะครับเดินได้เดินชิวๆเลยเดินถ่ายรูปรอบพระอุโบสถครับ พี่วุฒิมาตั้งแต่ช่วงที่น้ำน้อยๆแล้วมาอีกครั้งหนึ่งก็คือน้ำมาถึงถึงตัวโบสถ์นะครับแต่ยังเข้าไปในโบสถ์ได้นะครับแต่มาวันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วก็ปรากฏว่านี่แหละถึงเนี่ยมองไม่เห็นประตูประตูเลยมิดเกลี้ยงหมดเลยครับเนี่ยนี่คือโบสถ์ครับเขาบอกว่าบางปีนะครับเราไม่สามารถมองเห็นโบสถ์ของหลวงพ่ออุตมะหรือว่าวัดวังวิเวการามเก่าได้นะครับน้ำจะมิด ไปหมดเลยเนี่ยพี่วุฒิวันนี้พี่วุฒิได้ตัดสินใจมาแค่หนึ่งวัดครับสามร้อยบาทเองนะครับเพื่อเรามาสังขบุรีแล้วเราก็จะเอาภาพดีๆมาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับกลับไปดูครับถึงว่าขอบอกครับย้อนกลับไปดูคลิปของพี่วุฒินะครับมีทั้งหมดสามคลิปนะครับน้ำน้อยน้ำ ปานกลางแล้วอันนี้น้ำเยอะมากๆเลยมองไม่เห็นอะไรเลยครับนี่คือพี่วุฒิถ่ายกลับไปหอระฆังหอระฆังเก่าให้ดูนะประมาณห้าชั้นเนี่ยเหลืออยู่แค่นิดเดียวเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะน้ำมันเยอะมากๆเลยครับเขาบอกถ้าเกิดเป็นเดือนเมษายนนะครับแถวบริเวณแถวนี้หญ้าขึ้นเขียวขจีมาถ่ายรูปก็จะสวยไปอีกแบบนะครับมาทุกๆฤดูกาลครับฤดู เพราะว่าความสวยมันจะแตกต่างกันไปครับแต่ตอนนี้ก็คือน้ำจะท่วมครับจะกลายเป็นเมืองบาดาลครับเมืองบาดาลแต่ว่าพี่วุฒิว่าถ้าเกิดเรามาช่วงนี้เราจะมองไม่เห็นอะไรนะครับเรามาช่วงน้ำปานกลางดีกว่าลงไปเดินได้เข้าไปในโบสถ์ครับเข้าไปสำรวจดูว่าโบสถ์เก่าของหลวงพ่ออุตมะเป็นยังไงแล้วก็กุฏิหลวงพ่ออุตมะเป็นยังไงแถวนี้ปกติเดินได้นะครับตรงนี้เดินได้ตรงนี้น้ำท่วมมาสิบเมตรได้พี่วุฒิว่าสิบกว่าเมตรนะสิบสองเมตรได้บริเวณแถวนี้เพราะปกติหอระฆังเราจะเห็นหมดเลยเราจะเดินเป็นพื้นราบๆสบายๆชิลๆแต่วันนี้น้ำขึ้นเต็มไปหมดแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒินะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับแล้วพี่วุฒิจะเอาภาพดีๆเอามาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับที่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับกดติดตามพี่วุฒิไว้ครับกราบสวัสดีมีความสุขครับผม